กูรูสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ขนาด หนึ่งร้อย กรัม สีส้ม กลิ่นจำปี หรือกลิ่นกล้วยไม้
Santoshi Mata God, Spiritual Guide, Pendant and Soap.
เหรียญหนุนดวงชะตา สบู่ทองคำเสริมสง่าราศี องค์พระแม่ซันโตชิมาตา บุตรของพระศรีมหาคเนศสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ขนาด หนึ่งร้อย กรัม สีฟ้า กลิ่นมิ้นท์
Hanumanji God, Spiritual Guide, Pendant and Soap.
เหรียญหนุนดวงชะตา สบู่ทองคำเสริมสง่าราศี องค์เทพหนุมาน สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ขนาด หนึ่งร้อย กรัม สีม่วง กลิ่นลาเวนเดอร์
Ganesh Ji God, Spiritual Guide, Pendant and Soap.
เหรียญหนุนดวงชะตา สบู่ทองคำเสริมสง่าราศี องค์พระศรีคเนศสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ขนาด หนึ่งร้อย กรัม สีแดง กลิ่นดอกแก้ว
नमस्ते नरसिंहाय।
เหรียญทุกเหรียญและสบู่ทุกก้อนได้ผ่านพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ณริมฝั่งแม่น้ำคงคา เมืองฤาษีเกตจากประเทศอินเดีย และได้รับเมตตาธรรม ปลุกเสก อธิษฐานจิตใส่พลัง จากท่านสวามีเดฟ ดราฟกิรี กูรูผู้เรืองเวทจากประเทศอินเดีย เครื่องรางของขลังทุกชิ้น กำกับอักขระและผ่านการเช็คพลัง รับประกันความเข้มขลังโดยดร.ไมล์กูรู ผู้เชี่ยวชาญด้านญาณจิตและสัมผัสที่ หก เครื่องรางทุกชนิดมีให้บูชา เฉพาะแฟนคลับรายการ As Seen on Tarot ที วี และทางเว็บไซต์เท่านั้น สนใจสั่งบูชา โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 แปด สาม สาม เหรียญหนุนดวงชะตา สบู่เสริมสง่าราศี ให้บูชาในราคาชุดละ ห้าร้อย บาท ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศแต่พิเศษทุกช่วงของรายการ เฉพาะ สามสิบ ท่านแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้หลังดูโฆษณาจบ รับสิทธิพิเศษทันที โดยบูชาได้เพียงชุดละ สี่ร้อย บาทเท่านั้น ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศ เครื่องรางวัตถุมงคลทุกชนิดของแท้ที่ผ่านพิธีปลุกเสกและใส่ประจุพลังความเข้มขลัง จะต้องมีสติกเกอร์ทองคำ Certification จากดร.หมายเท่านั้น ภายใต้สโลแกนที่มีมากกว่า ยี่สิบ ปี ของดร.หมายเสมอมาและตลอดไปก็คืออยากให้คนดีๆ ได้ของดีๆไปบูชา เพื่อใช้เป็น keyword นำพาชีวิตสู่สิ่งที่ดีๆ ยิ่งยิ่งขึ้นไป นิยามของดร.หมายคือของดีอาจไม่จำเป็นต้องราคาแพง เพราะถ้าเป็นของแพง คงจะมีแต่คนรวยหรือคนมีเงิน ถึงจะซื้อหาได้ คนจนๆก็หมดโอกาสที่จะได้ของดีไปบูชา ฉะนั้นของดีๆก็อาจไม่จำเป็นจะต้องเป็นของที่มีราคาแพงเสมอไป ทุกคนจึงจะสามารถเข้าถึงได้ และสามารถบูชาเป็นเจ้าของของดีๆนั้นได้อย่างเท่าเทียมกันสนใจบูชา โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ศู ศูนย์ ศูนย์แปดสามสาม
करी वर्णन आरती ब्रह्मणस्पती। हाथ लिए गुड़ लड्डू साई सुरवर को, महिमा कहे न जाए लागत हूँ पद को। जय देव जय देव।
เรากลับเข้าสู่ในชั่วโมงที่สองของ As Seen on Tarot ที วี กับกูรู Tarot มันตราดรไมล์กันต่อนะครับ เมื่อสักครู่นี้ในช่วงพักเบรกนะครับตีสองห้านาทีหลายท่านได้ร่วมอธิษฐานจิตนะครับขอพรบารมีกับองค์มหาเทพตรีมูรติ องค์มหาเทพทั้งสามพระองค์นั่นก็คือพระนารายณ์พระศิวะพระพรหม รวมเป็นหนึ่งเดียวนั่นก็คือเทพเจ้าแห่งความรักเทพเจ้าแห่งความยิ่งใหญ่เทพเจ้าแห่งความสุขความสำเร็จความสงบสุขสันติสุขและความสำเร็จ ในทุกๆด้าน ตรีมูรตินั้นท่านที่ปรารถนานะครับอยากจะได้ความรัก ท่านที่ปรารถนาอยากได้ความสำเร็จในครอบครัว ท่านที่ปรารถนาความสมัครสมานสามัคคีในองค์กร ความรักท่ามกลางความแตกแยก ความปรารถนาดีท่ามกลางความคิดเห็นที่แตกต่าง ล้วนจะต้องประสานให้ ด้วยความรักที่จริงใจ ด้วยความปรารถนาเมื่อเห็นคนอื่นที่เขาทุกข์ เรามีความรู้สึก เห็นใจเขา ค่อยๆปรับสภาพจิตใจให้เข้ากับเขาให้ได้ ในองค์กรหลายๆองค์กรก็จะมีคนที่หลากหลาย บางท่านก็มีความคิดอีกแบบหนึ่งบางท่านก็มีความคิดอีกด้านหนึ่ง ความคิดของหลายๆคนนั้น บางทีอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ถูกต้องเสมอไป และหลายๆความคิดที่ไม่ได้คิดเหมือนกับเราอาจจะไม่ได้เป็นความคิดที่ผิดเสมอไปเช่นเดียวกัน ทำยังไงเราจะปรับความคิดต่างๆที่หลากหลายในสังคมเหล่านั้น ให้รวมเป็นหนึ่งเดียว ความคิดที่หลากหลายต้องดูว่าความคิดที่หลากหลายนั้น มุ่งเน้นเพื่อใคร มุ่งเน้นประโยชน์อะไรให้กับบ้านเมือง ถ้าเป็นเพื่อคนใดคนหนึ่งหรือไม่ก่อให้ประโยชน์ให้กับคนส่วนรวมในบ้านเมืองก็คงต้องคิดใหม่ทำใหม่ คนไทยเรามีเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับก็คือหนึ่งไม่อาฆาตแค้น คนไทยจะไม่มีสโลแกนส่วนตัวว่าสิบปีล้างแค้นยังไม่สาย แต่คนไทยจะเป็นคนที่หนึ่งปรับตัวให้เข้ากับทุกสภาพแวดล้อมได้อย่างดี เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน เห็นคนที่เขาเจ็บปวดเห็นคนที่ทุกข์ทรมาน เรามีความรู้สึกไม่ได้ดีใจเลย เห็นคนในสังคมเดินมาไม่ใส่รองเท้าอย่างนี้เราเราเราท่านท่านบางคนเห็นแล้วอดสูใจ อยากจะล้วง เอาเงินเอาสตางค์นั้นไปซื้อรองเท้าให้เขาใส่ซะด้วยซ้ำไป ถ้าคนนะครับในสังคมเป็นแบบนี้เห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจกันผมเชื่อว่าเมืองไทยเราจะน่าอยู่จะย้อนกลับไปเมื่อครั้งหนึ่งที่ในอดีตฝรั่ง เขาบอกว่าประเทศไทยนั้นคือ Land of Smile สยาม รอยยิ้มแห่งสยามประเทศนั้นติดตรึงตราใจคนทั่วโลก คนโบราณถึงได้บอกว่ามีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลานว่ารอยยิ้มของไทยลูกจะต้องรักษาไว้นะ ถ้าเราย้อนกลับไปฟังคำพูดของคนโบราณที่สอนเราไว้ตั้งแต่รุ่นคุณปู่รุ่นคุณย่า ผมได้เคย นะครับสนทนา กับคนโบราณในยุคที่ เขาเรียกว่าเป็นโบราณตอนปลายแล้วนะครับที่ยังคงตอนนี้ท่านอายุคงจะประมาณ เกือบร้อยแล้วนะครับท่านได้เคยพูดกับผมว่า เสน่ห์ของคนไทยคือหนึ่งถ้อยทีถ้อยอาศัย สองจิตใจดี สามรู้รักให้อภัย สี่คือรอยยิ้มที่ประทับใจนั่นเอง โดยเฉพาะถ้าไปไหนเจอคนไทยด้วยกันเรายิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเราดีอกดีใจ เช่นเดียวกันครับตอนนี้ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง สาม สาม หนึ่ง เก้าญาติธรรมที่ รอสายอยู่ก็ถือว่าเป็นเนื้อนาบุญที่โทรติดในรายการของดอกเตอร์หมายมีบุญมีกุศลได้พูดสนทนากันมีบุญมีกุศลได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนธรรมะกันและที่สำคัญได้ร่วมกันสแกนหา ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นรู้เท่าทันปัญหารู้เท่าทันชีวิตของตนเองกับไพ่ยิปซีสัมผัสญาณจิตหนึ่งเดียวในประเทศไทยดร.หมาย รอสายอยู่แล้วนะครับญาติธรรมท่านนี้ นมัสการสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับท่านนี้จากจังหวัดไหนเอ่ย
ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีนะ
ค่ะ
ครับคุณกาญจนาสบายดี
ค่ะ
ครับคุณกาญจนาวันนี้มีอะไรให้ดร.หมายรับใช้เอ่ย
จะถามเทพประจำตัวแล้วก็บุญบารมีที่ทำไว้อะค่ะ
อ่าได้คุณกาญจนาวันเดือนปีเกิดครับ
วันที่หนึ่งพฤษภาสองห้าสองสี่ค่ะ
หนึ่งพฤษภาสองห้าสองสี่จันทร์ถึงอาทิตย์วันอะไรเอ่ย
วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์เวลาเกิดครับผม
จำไม่ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรครับคุณกาญจนาแสดงว่าที่ผ่านมานี่ไปทำบุญมาด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับไปทำอะไรมาบ้างแล้วครับตอนนี้
อืมใส่แต่บาตรอย่างเดียวอะค่ะ
อ๋ออยากจะรู้ว่าเราใส่บาตรทุกเช้าอธิษฐานจิตถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงเจ้ากรรมนายเวรเขาได้รับหรือไม่
แล้วก็สวดมนต์ค่ะ
อ่าได้
อโหสิกรรมให้เจ้ากรรมนายเวรอะไร
อ๋อดีจังเลย ครับกรวดน้ำให้ด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่ได้กวดแบบสวดมนต์ก่อนนอนเราจะมีบทคาถาที่เกี่ยวกับขอขมาลาโทษของเจ้ากรรมนายเวรนะคะ
อ๋อดีมากเลย
แล้วก็แผ่เมตตาค่ะ
ดีมากเดี๋ยวตั้งสมาธิดีๆนะเราจะใช้ไพ่สำรับทั่วไปดูก่อนส่วนการดูองค์เทพนั้นจะต้องใช้ไพ่สำรับอีกสำรับหนึ่งคือไพ่ยิปซีดูองค์นะ อ่าตอนนี้เราดูเรื่องทั่วๆไปที่คุณอยากจะนะครับตรวจสอบว่าบุญกุศลที่คุณได้ทำนั้นถึงหรือไม่อย่างไรนะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณกาญจนาตั้งสมาธิจิตดีๆสัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณกาญจนาช่วยผมเลือกไพ่หนึ่งใบนะครับอยากรู้ว่า ตักบาตรทุกเช้าอธิษฐานจิตแผ่เมตตาทุกครั้งที่สวดมนต์ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรท่านได้รับหรือไม่อย่างไร อ่าเลือกมาหนึ่งใบครับซ้ายหรือขวาก็ได้
อืมใบที่สี่ซ้ายมือค่ะ
ใบที่สี่จากซ้ายมือนะ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ คุณกาญจนา
ค่ะ
เจ้ากรรมนายเวรของคุณส่วนหนึ่งได้รับ ส่วนหนึ่งนะครับได้รับก็ยังโกรธโกรธอยู่แสดงว่าเป็นคนที่มีเจ้ากรรมนายเวรค่อนข้างเยอะ แล้วหาโอกาสกรวดน้ำด้วยเมื่อสักครู่นี้ดรไมค์ได้ นะครับ ถามขึ้นมาว่าเคยกรวดน้ำให้เขาบ่อยๆไหมนะครับสิ่งที่คุณขาดคือการกรวดน้ำนะครับ
อ๋อ
ช่วงนี้ต้องกรวดน้ำหน่อย นะครับถ้ากรวดน้ำก็คือนะครับอย่างน้อยเราฝากพระแม่ ธรณีพระแม่คงคา ไปถึงนะครับเจ้ากรรมนายเวรนะครับที่อยู่ในส่วนที่บางทีเรายังแผ่ไปไม่ถึงเขาต้องใช้วิธีการกรวดน้ำให้ไปถึง ฝากพระแม่ธรณีฝากพระแม่คงคา นะ ตอนนี้ถือว่านะครับเจ้ากรรมนายเวรส่วนใหญ่ได้รับ
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่เพียงพอ เลยจะทำให้ชีวิตคุณในช่วงนี้มันอาจจะยังไม่ราบรื่นเท่าไหร่ มันกำลังปรับนะฮะปรับทิศทางเพราะออกเป็นไพ่ถ้วยออกสี่ถ้วยก็คือแสดงว่าเจ้ากรรม ทั้งชาติที่แล้วกับชาตินี้ยังเยอะอยู่บุญที่ทำไว้ยังคงเป็นแค่ทำให้เสื้อผ้านั้นมันขาดวิ่น มันเหมือนกับว่าจะสำเร็จสำเร็จยังไม่สำเร็จ อ่ามันเหมือนกับจะดีจะดีเอ๊ะทำไมยังไม่ดี นะครับคุณกาญจนาลองสำรวจตัวเองดูเอ๊ะบางทีมันเป็นอย่างนี้เหมือนสะดุดสะดุดเหมือนกับ มันน่าจะดีนะแต่ทำไมยังไม่ดีอ่า คุณกาญจนาถ้าช่วงนี้ถ้าถามเรื่องบุญให้ทำบุญสะสมเอาไว้อีกนะ
ค่ะ
หาโอกาสให้พระท่านกรวดน้ำให้เวลาเรา ตักบาตรเช้าเวลานั้นเราขอขอท่านได้บอกว่าหลวงพี่หลวงพี่เจ้าคะช่วยกรวดน้ำให้ดิฉันด้วยอย่างนี้เป็นต้นท่านก็จะแผ่เมตตากรวดน้ำแบบสั้นให้ก็ได้ นะ อาจจะไม่ใช่แบบยาวคือยถาสัพพีติโยแบบยาวอาจจะเป็น
ค่ะ
นะครับกรวดน้ำแบบสั้น
ค่ะ
คุณก็เอาน้ำที่หยาดนั้นไปนะครับรดกับต้นไม้นะหรือพื้นดินฝากพระแม่ธรณีพระแม่คงคา
อาจารย์คะแล้วถ้าเรากวดเราใส่บาตรแล้วเรามากวดเองนี่ได้ไหมคะ
กรวดเองก็ได้ถ้าเกิดว่านะครับพระภิกษุท่านไม่ได้กรวดให้ เอาน้ำนั้นมาหยาดลงไปโดยเราใช้คำพูดที่ไม่ใช่เป็นคำบาลีก็ได้ถ้าคุณไม่คล่องเรื่องบาลี ข้าพเจ้าชื่อกาญจนา
ท่องได้แบบสั้นนะคะ
เอาแบบสั้นใช่ไหม
ค่ะกรวดน้ำแบบสั้นค่ะ
อ่าได้ สามารถทำได้นะครับ
ค่ะ
ให้ตอนนี้ดูจากหน้าไพ่คือขาดการกรวดน้ำเท่านั้นเอง
อ๋อ
นะแล้วก็เสื้อผ้ายังคงขาดวิ่นแสดงว่าผลที่ทำไว้ยังคง ยังคงไปได้ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งนะครับเจ้ากรรมที่ยังเยอะอยู่ยังไม่ได้รับ นะ
อืมอาจารย์คะพอดีลาออกจากงานแล้ว
ทำต่อไป
แต่ไม่ทราบว่าถ้าหางานใหม่นี่จะดีกว่าที่เก่าไหมคะ
อ๋อที่ที่ใหม่จะดีกว่าที่เก่าหรือเปล่าใช่ไหม
ค่ะ
รู้จักหน้าไพ่แล้วนะฮะสี่ถ้วยคือการให้ช่วงนี้ปฏิบัติกับตัวเอง นะครับช่วงนี้นะครับยังไม่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจออกมานานนี่ยังเอ่ย
เขียนเขียนได้สองวันแล้วค่ะเซ็นอนุมัติแล้วว่าจะออกสิ้นเดือนธันวานี้ค่ะ
อ๋อไม่เป็นไร อ๋อครับไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเปลี่ยนนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยการที่เราปีใหม่เราก็หางานใหม่ทำงานใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ไม่สายครับเพราะฉะนั้นตลอดทั้งเดือนธันวานี้ดร.ไมค์ขอให้คุณสวดมนต์บ่อยๆ นะครับแล้วก็ทำบุญถือว่าเป็นช่วงที่เรานะครับ เตรียมเนื้อเตรียมตัวที่จะนะครับเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็แล้วกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็หมั่นอธิษฐานจิตบ่อยๆบ่อยๆแล้วเดี๋ยวมาเช็คดูใหม่ว่ามันจะเกิดความแตกต่างขึ้นนะ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราดูองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บารมีคุณกาญจนา
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สัมผัสฝ่ามือไปที่หน้าจอณบัดนี้ คุณกาญจนานึกถึงองค์เทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บารมีคุณ ท่านได้แก่องค์ใดเอ่ยคุณกาญจนาจะได้ปฏิบัติได้อย่างถูกต้องเพื่อโน้มนำชีวิตคุณกาญจนานั้นสู่ความสุขสงบสันติสุขและความสำเร็จในชีวิตนะครับ ช่วยผมเลือกมาหนึ่งใบ ขวาหรือ